สวัสดีครับ เชิญด้านในเลยครับ เชิญนั่งเลยค่ะ
นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งไหม นั่งนั่งเลย เออบริหารด้วย ตาแก่แล้ว ดูตาแก่แล้วครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โครงงานฐานวิจัยของพวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 โรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิเรื่องมะม่วงครับ กว่าจะมาเป็นโครงงานฐานวิจัยเรื่องมะม่วงพวกเราได้ผ่านการระดมความคิดเยอะแยะมากมายโดยเพื่อนๆในห้องได้เสนอหัวข้อเกี่ยวกับพืชสัตว์และสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวค่ะ อย่างเช่นมะม่วงดินสอมะเขือเทศมะพร้าวเมนูพริกหยวกมดค่ะ ซึ่งพวกเราก็ได้ทำการโหวตและตั้งข้อสรุปว่าพวกเราจะทำโครงงานฐานวิจัยเรื่องมะม่วงครับ ซึ่งพวกเราได้เสนอประสบการณ์เดินเกี่ยวกับมะม่วง เช่น มะม่วงไม่สุกมีสีเขียว มะม่วงไม่สุกมีรสเปรี้ยวค่ะ ผมเคยกินน้ำมะม่วงค่ะ ผมเคยกินยำมะม่วงครับ มะม่วงสุกมีสีเหลืองเมล็ดมะม่วงสุกนำไปปลูกได้ครับ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่เราอยากรู้เกี่ยวกับมะม่วงนะครับขอยกตัวอย่างเช่น ทำไมมะม่วงสุกมีรสเปรี้ยวทำไมมะม่วงถึงลอกได้ครับ ทำไมมะม่วงมีผลเป็นต้นครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ออกไปสำรวจต้นมะม่วงและต้นมะม่วงในชุมชนของพวกเราค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านในสวนตลาดและสถานที่อื่นๆค่ะ พวกเราออกสำรวจในชุมชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็กลับมาศึกษาส่วนประกอบของต้นมะม่วงส่วนประกอบของต้นมะม่วงอย่างนี้ครับ รากมีหน้าที่ยึดลำต้นดูดน้ำและแร่ธาตุค่ะ ลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงแร่ธาตุและไปเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะ ไฟมีหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อ สร้างใบใหม่ให้ต้นค่ะ
ตัวแทนเพื่อน
ดอกมีหน้าที่ผสมเกสรและจะพัฒนาใบมีผลครับ ผลมีหน้าที่สะสมอาหารเมล็ดมีหน้าที่ขยายพันธุ์ครับ การปลูกต้นมะม่วงสามารถปลูกได้สองแบบคือหนึ่งปลูกโดยใช้กิ่งของต้นมะม่วงเช่นการปักกิ่งการปักเฉาะเป็นต้นครับ สองปลูกโดยใช้เมล็ดซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะเจริญเติบโตครับ เราไปดูสายพันธุ์มะม่วงกันนะครับมะม่วงมีหลายสายพันธุ์ ขอยกตัวอย่าง ซึ่งที่พวกเราได้ไปศึกษามา มีดังนี้ 1. มะม่วงแก้วขมิ้น 2. มะม่วงอกร่องครับ 3. มะม่วงแดงจักรพรรดิ 4. มะม่วงเขียวเสวยค่ะ 5. มะม่วงฟ้าลั่นครับ 6. มะม่วงมหาชนกครับ 7. มะม่วงน้ำดอกไม้ 8. มะม่วงเพชรครับ มะม่วงเป็นผลไม้ที่สามารถทานได้ทั้งสุกซึ่งผมและเพื่อนๆจำนวน13คนที่มาโรงเรียนในวันนั้นได้ชิมมะม่วงทั้งสุกและดิบสรุปได้ดังนี้ครับ เพื่อนๆในห้องจำนวน 22 คนชอบมะม่วงสุก เพื่อนๆในห้องจำนวน 21 คนชอบมะม่วงดิบ จากนั้นสรุปได้ว่าเพื่อนๆในห้องชอบมะม่วงสุกมากกว่ามะม่วงดิบครับ
พี่ออมสินก่อน ออมสินค่ะ พอดีต้องรับสองคน
นอกจากนี้เราสามารถนำมะม่วงไปทำอาหารอื่นๆได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นน้ำมะม่วงปั่นบิงซูมะม่วงยำมะม่วงมะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงน้ำปลาหวาน 2 มะม่วงไอติม 3 มะม่วงกวน 4 ข้าวเหนียวมะม่วงครับ และเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่ามะม่วงมีประโยชน์มากมายผมขอยกตัวอย่างดังนี้ครับ มะม่วงมีวิตามินเอและวิตามินซีสูง 2 ช่วยบำรุงสายตาครับ 3 เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน 4 ช่วยให้ขับถ่ายง่าย
เด็กๆนั่งลงค่ะ ดีใช่ไหม
แม่เรามิวสิกหนูไปโรงเรียนได้แล้วลูกค่ะแม่แต่ลืมทานข้าวเช้าด้วยนะแม่ไปทำงานก่อนค่ะแม่ เรามากินข้าวกันเถอะเราไม่อยากกินข้าวเช้าเลยเราไปหาอะไรกินดีกว่า
หยิบกินจริงเลยได้เลยค่ะกินจริงได้เลยวันนี้ครูเสียให้จริง
กินจริงได้เลยเพราะว่าเป็นที่
กินทั้งสองแบบเลยครับนะดุล มิวสิกโอเคไหมลูก
สายเราไปเรียนกันเถอะ โรงเรียนของเราอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ให้ชื่นชมพวกหนูชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
อ๋อ
อะไรนะ ปูผัดทองค่ะ หนูทำเร็วๆสิ ไปโรงเรียนอะไรลูก ครับแล้วตั้งแต่นั้นเรากินอะไรมาแล้วยัง ครับผมมะม่วงมาแล้วครับ แล้วเรารู้ไหมว่าในมะม่วงมันมีกรดด้วยนั้น ครับ งั้นเราไปดูการทดลองวัดค่าความเป็นกรดของมะม่วงกัน แล้ว งั้นเราไปดูกันเลย
อ่า ปวดท้องเลยกินมะม่วงกินก่อน
เรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันเลยนะครับ 1มะม่วงสุกและมะม่วงดิบ 2กระดาษวัดค่าความเป็นกรด 3ถ้วยผงมะม่วง ตั้งแต่มะม่วงค่ะแต่ค่าความเป็นกรดค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทดลองระหว่างมะม่วงสุกกับมะม่วงดิบ 2
3สังเกตการเปลี่ยนแปลงของแต่ละค่าความเป็นกรด 4สรุปผลการทดลองได้ดังนี้ครับ
มะม่วงสุกมีค่าความเป็นกรดประมาณ 5.8 ถึง 6.0 มีค่าความเป็นกรดเล็กน้อยครับ มะม่วงดิบมีค่าความเป็นกรดประมาณ 2.9 ถึง 4.5 สรุปได้ว่ามะม่วงดิบมีความเป็นกรดมากกว่ามะม่วงสุก ดังนั้นเราจึงไม่ควรรับประทานมะม่วงของท้องว่างเพราะอาจจะทำให้ปวดท้องได้ครับ เห็นไหมนะเราว่าถ้าเกิดเรากินมะม่วงตอนท้องว่างอาจทำให้ปวดท้องได้ เอา เอามะม่วงนะครับ ขอบคุณค่ะ
ความเด็กเยอะกันหัวเราะเลย
สิ่งที่หนูภูมิใจจากการทดลองของตัวนี้ 1หนูที่ได้ช่วยซื้อมะม่วง 2หนูที่ทำมะม่วง 3หนูได้ฝึกปลูกมะม่วง 4หนูสนุกที่ได้ทดลองหาความเป็นกรดของมะม่วงค่ะ ที่หนูอยากพัฒนาต่อไป 1หนูอยากเรียนรู้เกี่ยวกับแยมของมะม่วง 2หนูอยากทำพริกมะม่วง 3หนูอยากลองทำน้ำมะม่วงค่ะ 4อยากเรียนรู้การปลูกมะม่วงจากกิ่ง 5อยากทำมะม่วงดองครับ ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่มาเยี่ยมชมโครงงานฐานวิจัยในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ